รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวเขาไปกันหมดแล้ว เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ทุกวันเสาร์นี้ห้ามพลาดเลย เปิด MCOT Family ช่อง สิบสี่ มาเจอกับอุ้มได้ในรายการ Japan Origin เรื่องราวดีๆ สถานที่ที่น่าสนใจในประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีมาฝากเพื่อนๆกันทุกสัปดาห์เลย อย่างเช่นสัปดาห์นี้นะ อุ้มก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งจังหวัด ตอนนี้นะเรามาอยู่กันที่ภูมิภาคโทโฮคุนั่นเองค่ะ ภูมิภาคนี้นะคะ อยู่ทางตอนเหนือของเกาะฮอนชู ซึ่งภูมิภาคนี้เนี่ยเขาก็มีด้วยกันทั้งหมด หก จังหวัดด้วยกัน ซึ่งจังหวัดที่อุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกันเนี่ยนะคะ ชื่อว่าจังหวัด akita นั่นเอง ดูจากข้อมูลของการท่องเที่ยวที่นี่แล้วนะ เขาบอกว่าเราจะได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบชนบทของชาวญี่ปุ่น ผ่านทางสถานที่ท่องเที่ยวเอ่ย ผ่านทางอาหารท้องถิ่นเอ่ย ถ้าเกิดว่าเราได้มาเที่ยวที่นี่นะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็จะรู้สึกแบบต้องร้องว่าอ้ามีความสุขจัง เหมือนกับคำที่เขาโปรโมทเอาไว้เลยนะของจังหวัดนี้ก็คืออ้า akita นั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับจังหวัดนี้กันเลยอ่ะไปอา akita
สำหรับที่แรกที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ยนะคะ ทางจังหวัดบอกว่าขอต้อนรับแบบท้องถิ่นกันก่อนเลย จะพาไปฟาร์มผลไม้ของชาวสวนที่อยู่ในแถบนี้แหละ รับรองว่าจะได้พบกับบรรยากาศที่เป็นกันเอง และมีผลไม้ให้เลือกเก็บได้หลากหลายชนิดมาก อ่า เดี๋ยวรอดูกันเลย
มาถึงแล้วนะคะที่เที่ยวที่แรกที่อุ้มจะพาเพื่อนๆมาที่นี่เลยก็คือฟาร์มผลไม้ชื่อว่าคางายะฟาร์มนั่นเองค่ะนี่เขามายืนต้อนรับเราแล้วเดี๋ยวไปทักทายเขาหน่อยดีกว่า อันนี้จิวะ
こんにちは、いらっしゃいませ。
はい
はい、じゃあ果物をお連れしますので、
うん
まず説明から、
あ
取り方説明をいたします。
はい、今日はよろしくお願いします。
はい、よろしくお願いいたします。
และพี่สาวคนนี้นะคะที่ยืนต้อนรับเราอยู่นี่นะคะไม่ต้องบอกชื่อเลยเขาชื่อเหมือนที่ชื่อฟาร์มนี่แหละชื่อคางายะซังนั่นเองค่ะเดี๋ยวเขาจะพาอุ้มเนี่ยเข้าไปในสวนผลไม้ของเขาเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีผลไม้อะไรให้เราทานได้บ้างはい、よろしくお願いします。
はい、はい。こちらの木がキウイになります。
อื
収穫時期はじゅういちがつからになります。
ม อ๋ออันนี้ก็คือกีวีแต่เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยจะเก็บได้เดือนสิบเอ็ดโอ้โหแต่ลูกนี่เป่งปังมากแล้วเพื่อนๆดูดิคืออุ้มก็ไม่ได้สูงนะแต่มันเลียดหัวแบบไปเรื่อยเลยนี่เยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้โห
こちら、ここからはぶどう畑
อ๋อเขาปลูกใกล้ๆกันเลยนะอันนี้เป็นกีวีส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นองุ่นอืมอ๋อเนี่ยใบเริ่มแตกต่างกันแล้วที่อุ้มมาเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงเดือนประมาณเดือนกันยาก็จะมีองุ่นเนี่ยให้เราเก็บกัน
になります。じゃあここはナイアガラですね。
はい
はい。じゃあ実際に取ってみましょう。
อ่ะ はい
はい。はい。で、取り方ですが、傘をこうどけるとここにつるが出てくるので、
อ๋อ อืม
これをパチッとハサミで
อื
切ってみてください。はい。
มอืมอ๋อนี่ไงเขาบอกว่าคือบริเวณตรงนี้เนี่ยเก็บได้แล้วใช่ไหมเราก็ดูเลยอันไหนพวงไหนที่เราชอบเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับที่คลุมคลุมไว้ขาวๆเราก็ตัดข้างบนตรงที่คลุมเลยตรงนี้เอากรรไกรตัดโอ้ นี่ไง นี่ให้ดูเลย ทั้งพวง ลูกก็ขนาดกำลังแบบพอดีกินนะเพื่อนๆ นี่ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป แต่อุ้มว่ามันน่าจะหวานเลยแหละ เพราะว่ามันเปล่งปลั่งมาก ยังไม่ชิม เก็บไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเดินไปดูตรงอื่นก่อน มีอันไหนอีกนะ
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยนะคะ เรื่องความเป็นกันเองที่บอกไว้เนี่ยอุ้มสามารถสัมผัสได้เลย เดินไปคุยไปมีบอกมีแนะนำตลอดสบายใจมาก ส่วนเรื่องความหลากหลายของผลไม้เนี่ย แต่ตอนนี้กำลังสำรวจอยู่นะ รอแป๊บ
อืม
はい。いっ
いっぱい
ぱいあります。
はい
これはナイアガラですね。
ไนยาการะ
はい。で次は違う種類取ります。黒いぶどうのキャンベル
อ๋อ อ
と言います。
ื มโอ้ สีม่วงนี่คือแบบเป็นพวงแบบยาวกว่าอีกนะโอ้これ大丈夫ですか
はい、大丈夫です。
อ่าเดี๋ยวตัดให้ดู อันนี้สีม่วงเขาก็ปลูกแบบอยู่ใกล้ๆกันเลยนะเพื่อนๆ มีเขียว มีม่วง โห พวงเบ้อเร่อเลย อืม ให้ดูเลยนี่ มีทั้งม่วง มีทั้งเขียวฮะแต่ว่าที่นี่นะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามาที่นี่จะไม่มีใครเก็บกินเลย เพราะว่าไร่นี้นะเขาเป็นไร่ที่แบบไม่ใช่แบบอุ้ยเข้ามาแล้วทานเท่าไหร่ก็ได้ เลือกเอาพวงที่ชอบ เสร็จแล้วตัดใส่ตะกร้าออกไปด้านนอกชั่งกิโลขายแบบนี้อ่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมานะ ลองสังเกตดูว่าแต่ละไร่เนี่ยเขาก็จะมีกฎกติกาที่ไม่เหมือนกัน อันนี้เขาก็จะเป็นแบบตัดเก็บแล้วก็ซื้อกลับบ้านไปกินที่บ้านกัน
じゃあぶどう以外にも梨もあるので、次は梨に行きましょう。
โอ้เมื่อกี้กีวีมีองุ่นแล้วตรงนู้นมีสาลี่อีกป่าอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เนี่ยอุ้มเริ่มเห็นแล้วตรงนั้นอะ โอ้โห นี่เมื่อกี้นี่อันนี้องุ่นอันนี้สาลี่ ตรงนี้เป็นดงสาลี่เลยบอกเลยนี่ดูดิโอ้โหเยอะมากแล้วเขาปลูกแบบเลียดศีรษะไปหมดเลยอะ
ตอนนี้นะคะเรื่องความหลากหลายเนี่ยอุ้มมีคำตอบมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะที่เดินดูเดินตัดแล้วก็เดินคุยกันมาเนี่ยก็มีกีวีแล้วก็มีองุ่นทั้งสีเขียวสีม่วงเก้าสายพันธุ์สาลี่อีกแปดสายพันธุ์ถือว่าเยอะเลยนะทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ในฟาร์มเดียวกันเลยถ้าเพื่อนๆมานะโอ้โหเดินเก็บกันเพลินแน่นอนรับรอง
โหอันนี้ก็ใหญ่
はい。じゃあこちらが日本人に人気の梨で、幸水と言います。
โคซุย อืมเขาบอกว่าอันนี้นะเป็นพันธุ์ที่คนญี่ปุ่นฮิตกันมากเลยชื่อพันธุ์ว่าโคซุยนั่นเองโหดูจากลูกแล้วใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะลองเลยตัดโอ้โหก็เริ่มเลยอ่ะใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกอืมโหหืมหอมกินไม่ได้โอเคได้ไหม
はい。
<laughs> เก็บเดี๋ยวไปจ่ายตังก่อน
一つでごひゃくグラム。
โอ้
うん。
ลูกใหญ่นี่ครึ่งโลห้าร้อยกรัมอันนี้ก็เกือบกิโลประมาณแปดร้อย
あります。はい。これふたつでさんびゃくろくじゅうえんです。
โอ้สองลูกนี้สามร้อยหกสิบเยนร้อยสี่สิบอันนี้สีเขียว
これは一つにひゃくグラムあります。
สองร้อยกรัมกับอันนี้สีดำ
さんびゃくグラムあります。
สามร้อยกรัมรวมหมดแล้วองุ่นสองพวงสาลี่สองลูกห้าร้อยหกสิบเยนอ่ะคูณจุดสามศูนย์ร้อยหกสิบแปดบาท <laughs> เดี๋ยวตอนนี้นะมาถึงขั้นตอนนี้แล้วจ่ายตังค์แล้วเนี่ยเดี๋ยวถามเขาเลยแล้วกันว่าชิมได้ยังได้ได้ชิมเลยか
大丈夫です。
จ่ายตังค์แล้วชิมได้หืมหวานหอมแล้วก็เนื้อข้างนอกนี่กรอบๆข้างในนุ่มมากเลยหืมลองชิมสีเขียวหน่อยสีเขียวนี่ดูน่ากินสีเขียวอร่อยอ่ะโคเรโมโอชิอืมถึงว่าเขาบอกแต่ในไร่แล้วว่าสีเนี้ยอร่อยแต่สีเนี้ยอร่อยกว่าโอ้โหมาถึงสาลี่บ้างดีกว่าแกะเลยอยากลองชิมโอ้ยน้ำดูดินี่แกะแบบไปทีเดียวนะน้ำฉ่ำหวานขนาดนี้นี่ให้ดูเลยน้ำข้างในฉ่ำมาก Thank you โอ้ยอืมมันหวานแล้วก็ฉ่ำมากเลยนี่กินคนเดียวนะโลนึงก็กินไม่พอเลยเนี่ยเพราะว่าอร่อยขนาดนี้ขนาดมาสถานที่แรกนะมันแบบอ่า akita <laughs> ขอขอบคุณคุณคางายะสั่งมากๆอาริกาโตโกไซมัสตา
こちらこそありがとうございました。
อร่อยทุกอย่างป่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ
ありがとうございます。
อาริกาโตโกไซมัสตา
ありがとうございました。
เมนูอิชิยากิเนี่ยนะคะก็จะเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อในแถบเมืองโอกะ